เริ่มทำข้อสอบได้ครับ
นักเรียนดีเด่นม.1 ถึงม.3 แข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์อันดับหนึ่ง
ไม่ต้องถามแล้วละมั้งคะว่าที่นี่เขาอยากจะรับน้องลินหรือเปล่าต้องถามน้องลินมากกว่าอยากเรียนที่นี่ไหมคะ
นี่ขนาดเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่งก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ
ถ้าแกส่งคำตอบให้เราบ้างเราจะจ่ายให้แกวิชาละ 3,000 มีเพื่อนเราอีก5คนซึ่งเทอมหนึ่งมันมี13วิชา
234,000 เราจะใช้เพลง4เพลง เป็นโค้ดแทนก ขอ
ผอ.ผิดหวังในตัวเธอมากเลยลินเอาเข้าจริงๆเนี่ยผอ.ไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะ
แกรู้จักข้อสอบ STIC ใช่ปะ
ก็เหมือน GAT PAT ไว้ยื่นเข้ามหาลัยอเมริกา STIC จัดสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลกแปลว่าประเทศฝั่งเนี้ยจะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือเราก็จะได้เห็นข้อสอบก่อนและยังสามารถส่งคำตอบกลับมาให้พวกแกแล้วคนที่จะเข้าสอบในไทยจำนวนกี่คนก็ได้
มึงจะเอาคำตอบออกมาจากห้องสอบได้ไง
วิธีที่ดีที่สุดคือการจำมีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้
จงบอกค่าพายพร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด
3.141592653589793
ขอโทษนะ มึงเป็น X-Men เหรอ
ถ้าตกลงเราต้องทำอะไรบ้าง
เรากับแกต้องเดินทางไปสอบ STIC ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกัน
แล้วเราจะได้เท่าไหร่
1 ล้าน
แล้วเราจะมาร่วมเป็นหนึ่ง เป็นที่หนึ่งทางด้านการศึกษา เราต้องเป็นคนเลือกมหาลัย ไม่ใช่มหาลัยเป็นคนเลือกเรา
แกไม่คิดบ้างเหรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยอะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโอริโอ วันนี้พวกเราจะมาวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงค่ะ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ ดิฉัน นางสาวอินทิรานาสินสร้อย
ดิฉันนางสาวกนกวรรณป้อง
ดิฉันนางสาวนีรนุชคำจักร
ผมนายธรัตน์แก้วโยธา
ผมนายศิวกรมีสนมครับ
ค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เริ่มเข้าฉายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พศ 2560 ค่ะ และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้รับเลือกให้เป็นภาพยนตร์ฉายเปิดตัวเทศกาลภาพยนตร์ เอเชียนิวยอร์กครั้งที่ 16 ณ สหรัฐอเมริกาค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้นำเสนอแนวคิดเรื่องการโกงข้อสอบ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง เหตุการณ์ที่นักเรียนจากที่ต่างๆ ทั่วโลก ได้ลอกข้อสอบโดยใช้ข้อแตกต่างของเขตเวลาค่ะ
รางวัลเด่นๆที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะครับ 1. รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 27 2 นะครับ รางวัลภาพยนตร์ Entertain Award ครั้งที่ 11 3. รางวัลพระราชทานพระสุรัตวดีครั้งที่ 31 นะครับ 4. รางวัลภาพยนตร์ วิจารณ์ ความบันเทิงครั้งที่ 26 นะครับ
องค์ประกอบของภาพยนตร์ ชื่อนักแสดง ชุติมานนท์จงเจริญสุขยิ่ง ชานนท์สันติลกูล อิสยา หอสุวรรณธีรดล สุภาพันธ์พิยโข
ครับ ตัวละครหลักๆ ในภาพยนตร์ก็จะมี 4 คนนะครับ นั่นก็คือ 1. ลิน เป็นนักเรียนที่เรียนเก่งครับ
ไม่ต้องถามแล้วละมั้งคะ ว่าที่นี่เขาอยากจะรับน้องลินหรือเปล่า ต้องถามน้องลินมากกว่า อยากเรียนที่นี่ไหมคะ
แล้วก็ 2 เกตคือเพื่อนของลินที่เป็นคนที่ขอลอกข้อสอบจากลินตลอด
รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ
3ก็คือแฟนของเกตก็คือพัดครับ ก็คือคนที่จ้างขอลอกข้อสอบจากลินนะครับ
ถ้าแกส่งคำตอบให้เราบ้างเราจะจ่ายให้แกวิชาละ 3,000 มีเพื่อเราอีก 5 คน ซึ่งเทอมหนึ่งมันมี 13 วิชา
234,000
4 ก็จะเป็นแบงค์เป็นนักเรียนหัวกะทิที่เรียนเก่งพอๆกับลินเลยครับ
มีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้
จงบอกค่าพาย พร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด
3.141592653589793
ขอโทษนะ มึงเป็น X-Men เหรอ?
ครับเค้าโครงเรื่องก็จะมีอยู่ว่าลินเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งมากๆแล้วอยากจะช่วยเพื่อนทำข้อสอบให้ผ่าน นั่นก็คือเพื่อนของลินก็คือเกต แล้วคราวนี้ลินก็เลยให้เพื่อนลอกข้อสอบตลอดแล้วคราวนี้เกตก็เลย ไปบอกแฟนของเกตนั่นก็คือพัดครับแล้วพัดก็เลยอยากจะลอกข้อสอบด้วย แต่ว่าลินมีข้อตกลงว่าถ้าหากพัดจะลอกต้องมีค่าใช้จ่ายให้ลินวิชาละ 3,000 บาทครับ
ถ้าแกส่งคำตอบให้เราบ้างอะเราจะจ่ายให้แกวิชาละ3,000
แล้วก็ หลังจากนั้น พัดกับเกตก็เลยไป เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆหลายๆคนฟังก็เลยมีเพื่อนๆหลายๆคนอยากจะมาลอกข้อสอบกับลินด้วยครับ
มีเพื่อนเราอีก5คนซึ่งเทอมหนึ่งมันมี13วิชา
234,000
แล้วหลังจากนั้นก็เลย มีนักเรียนหนุ่มคนหนึ่งชื่อแบงค์
ถ้าตกลงเราต้องทำอะไรบ้าง
เรากับแกต้องเดินทางไปสอบ ESTIC ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกัน
แล้วเราจะได้เท่าไหร่
1,000,000
เป็นเด็กที่เรียนเก่งเหมือนกันมีความจำที่ดี แต่เขาไม่ชอบที่ลิน ไปช่วยเพื่อนทำข้อสอบให้เพื่อนลอกข้อสอบครับเขาก็เลยนำเรื่องนี้ไปฟ้องคุณครู
ผอ.ผิดหวังในตัวเธอมากเลยลิน เอาเข้าจริงๆเนี่ยผอ.ไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณครูก็เลยลงโทษลินด้วยการ ทำทัณฑ์บนลินครับ
ค่ะเรื่องก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนพวกเขาเนี่ยเริ่มไปโกงข้อสอบข้ามทวีปคือการสอบข้อสอบ ESTIC เป็นการสอบข้อสอบสากล
ข้อสอบ ESTIC ใช่ปะ
ก็เหมือน GAT PAT ไว้ยื่นเข้ามหาลัยอเมริกา
ซึ่งแบงก์กับลินเนี่ยตัดสินใจที่จะไปสอบก่อนเพื่อที่จะไปเห็นข้อสอบก่อนที่ประเทศซิดนีย์ค่ะ เพื่อที่จะส่งข้อสอบมาให้เพื่อนที่ประเทศไทยลอกค่ะ
ESTIC จัดสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลกแปลว่าประเทศฝั่งเนี้ยจะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือเราก็จะได้เห็นข้อสอบก่อนและยังสามารถส่งคำตอบกลับมาให้พวกแกและคนที่จะเข้าสอบในไทยจำนวนกี่คนก็ได้
และ ภารกิจก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะแต่ว่าแบงค์เนี่ยโดนผู้คุมสอบจับได้ว่าเอาโทรศัพท์เข้าสถานที่สอบจึงโดนคุมตัวไปสอบสวนและแบงค์ก็ได้ยอมรับแต่เพียงผู้เดียวว่าเป็นคนทำค่ะแบงค์เนี่ย โดนส่งตัวกลับประเทศไทย โดนตัด สิทธิ์ในการสอบข้อสอบ ESTIC โดนไล่ออกจากโรงเรียนแต่ว่า แบงค์เนี่ยก็ยังไม่พอนะคะตอนสุดท้ายของเรื่องเนี่ยแบงค์ก็ยังมาชวนลินไปโกงข้อสอบ GAT PAT ซึ่งเป็นข้อสอบของประเทศไทยแต่ว่าตอนจบเนี่ยลินไม่เอาด้วยค่ะ เรื่องก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
ภาษาที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเป็นภาษาพูดหรือภาษาวัยรุ่น จะไม่เน้นทางการหรืออาจมีคำหยาบคายบ้าง
ครับกลุ่มโอริโอของเราก็ขอจบการวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
จะไม่ให้หลงให้ได้ยังไงฉันน่ารักจะตา ไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ